สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกร่วมกับ อันตนา น้ำไทยน้ำดื่มรีเจนซี่เสนอ นาทีฉุกเฉิน พี ที ที Lubricants คิดค้นน้ำมันหล่อลื่นสำหรับเครื่องยนต์แต่ละประเภทโดยเฉพาะ แปรงสีฟันซิสเทมมา ฉุกเฉินไม่คาดฝัน นาทีเป็นนาทีตาย
ผมไม่กี่วินาทีต้องตัดสินใจเองว่าเอายังไง
น้ำดื่มไทยน้ำดื่มรีเจนซี่ นาทีฉุกเฉินเรื่องนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่สามมิถุนายนที่
เยอะมากเลยครับ แล้วแบบรถข้างหลังก็จอดอีกวิ่งมาหาผมบอกพี่เป็นอะไรผมก็ผมไม่เป็นไรผมก็เขาเขาก็ไปดูคนที่ติดอยู่ข้างในรถ
ความเสียหายจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นอกจากสภาพรถที่พังยับเยินทั้งสามคันแล้วทั้งคนขับรถกระบะที่แล่นสวนมาและสามีภรรยาเจ้าของรถกระบะที่ถูกชนต่างต้องจบชีวิตลงรวมทั้งสิ้นสามคนส่วนพงพันธ์ได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ตึ้มแรกเหมือนรู้สึกหนักๆตัวน่าจะเป็นเพราะว่าเบลมันรัดตัวเราช่วงกระแทกครับ รู้สึกว่ามันหนักหนักตัวสักพักนะผมเปิดประตูมามันก็ไม่ไม่เป็นไรนะเพราะขาขาอะไรผมรู้ว่าเพราะผมเหยียบเบรกกับคันเร่งอะไรอยู่ขาไม่เป็นไร
จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นอะไรเป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้เกิดนาทีฉุกเฉินไม่คาดฝันครั้งนี้
ลักษณะพื้นฐานของรถปิกอัพเนี่ยถูกออกแบบมาให้ท้ายรถเนี่ยสามารถที่จะรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ เพราะฉะนั้นท้ายรถปิกอัพเนี่ยจะมีน้ำหนักเบากว่า เพราะฉะนั้นรถปิกอัพ พอมีพื้นฐานรถเป็นลักษณะนี้แล้ว โอกาสที่ใช้ความเร็วสูงมากเกิน วิ่งลงเนิน แล้วเป็นเส้นทางหักเลี้ยวโค้งแบบนี้ มีโอกาสเสียการทรงตัวครับ
และจากการตัดสินใจของสมพงษ์ในเสี้ยววินาทีที่เกิดขึ้นทำให้เขารอดชีวิตมาได้
กรณีนี้ถ้าเกิดหักแล้วสวนแล้วสวนเลนไปเนี่ยอาจจะกลายเป็นอุบัติเหตุซ้อนสองกรณีก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าความเร็วสูงแบบนี้เนี่ยเรียกว่า สำหรับผู้ที่ขับมาในเส้นทางที่ถูกต้องเนี่ยก็แก้ไขได้ยากเหมือนกันครับ
อุบัติเหตุในครั้งนี้ถือเป็นอุทาหรณ์เตือนใจสำหรับผู้ขับขี่ทุกคนที่จะต้องตั้งอยู่ในความไม่ประมาทครับ
ก็ฝากคนใช้รถใช้ถนนทุกคนนะครับ คือขับรถรู้ระยะการการขับอย่าพยายามจี้แล้วก็ เว้นระยะจากพวงมาลัยกับตัวคนนะ พยายาม อย่าอย่าอย่าให้ตัวเราสัมผัสกับพวงมาลัย แบบหน้าท้องหรือหน้าอกอะไรอย่าอย่าพยายามอย่าติดพวงมาลัยครับเวลาเบรกกระทันหันมาอะไรมันก็ช่วยได้ครับพอขับไปรู้ว่าง่วงก็จอดนอน อย่าพยายามอย่าฝืนนะครับ
หากคุณมีเรื่องราวเตือนภัยติดต่อมาได้ตามหมายเลขโทรศัพท์นี้หรือทางนาทีฉุกเฉินแฟนเพจ นาทีฉุกเฉิน